สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง วิ่งเปลี่ยนชีวิตกับประโยชน์ สาม ข้อ หนึ่ง ลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด โรคหัวใจฆ่าชีวิตคนมาเป็นอันดับหนึ่งของโลก ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่า โรคหัวใจฆ่าชีวิตคนไทยเฉลี่ย หก คนต่อชั่วโมง และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่อย่าเพิ่งตกใจไป เพราะการวิ่งสามารถช่วยลดความเสี่ยงนี้ได้ ขณะที่เราวิ่งหัวใจจะทำงานเพิ่มขึ้น และเต้นเร็วกว่าปกติ ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจมีความแข็งแรงขึ้น ส่งผลให้หัวใจสามารถสูบฉีดเลือดและไหลเวียนเลือดได้ดี สอง ลดความเครียด ความเครียดเป็นอันตรายที่ไม่ใช่เล่นๆ สามารถทำให้คนคนหนึ่งตัดสินใจผิดคิดสั้นได้เลย เพราะเมื่อเราเครียดจะมีสารชนิดหนึ่ง ที่จะถูกสร้างขึ้นอัตโนมัติ นั่นคือคอร์ติโซล มันจะสะสมไขมันเพิ่มขึ้นบริเวณช่องท้อง เกิดอาการกระตุ้นให้อยากอาหาร ถ้าอดใจไม่ไหว ก็จะกินไม่หยุดสุดท้ายก็อ้วนจนได้ ดังนั้นถ้ารู้สึกเครียดให้หันมาวิ่งหลังจากทำงานเครียดๆกันดีกว่า เพราะหลังจากการวิ่งจนเหงื่อท่วม ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนเอนโดรฟิน เสมือนเป็นการปรับสมดุลให้ร่างกาย ทำให้สดชื่นสบายใจและคลายเครียดได้เหมือนกัน สาม ชะลอความแก่ เพราะคงไม่อยากมีใครแก่ ยิ่งถ้าสามารถทำได้โดยไม่ต้องเสียเงิน การวิ่งสามารถชะลอความแก่ได้ ทำให้อวัยวะภายในร่างกายเสื่อมช้าลงกว่าคนที่ไม่ได้ออกกำลังกาย โดยการเก็บข้อมูลจากนักวิ่งสูงอายุจำนวน ห้าร้อยสามสิบแปด คนเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ปี ผลปรากฏว่านักวิ่งสูงอายุมีการแก่ตัวช้ากว่า อายุยืนนานและอาการของโรคพิการน้อยกว่ากลุ่มผู้สูงอายุที่ไม่วิ่ง นอกจากนั้นยังพบว่าสถิติการตายของผู้สูงอายุที่วิ่งมีเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนกลุ่มที่ไม่วิ่งมีถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นแค่สละเวลาสัก สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงในแต่ละวัน การวิ่ง นอกจากจะบอกลาความแก่ได้แล้วยังเหมือนได้อะไหล่ใหม่ให้กับร่างกายด้วย สำหรับวันนี้สวัสดี